วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการเลี้ยงเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงนกแก้ว forpus นะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นในการเลี้ยงก็คือจะมีอยู่ ไม่กี่ชนิด สิ่งแรกก็คือกล่อง นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องไว้สำหรับใส่นกที่เป็นลูกป้อน เวลาอยู่กล่องก็จะอยู่สูงขนาดนี้เพื่อไม่ให้นกไต่ออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติก หรือใครมีก็ DIY ได้นะครับ เป็นกล่องรองเท้ากล่องอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นทรงอย่างนี้ นะครับ สิ่งที่ดีกับการเลี้ยงกล่องก็คือ อุณหภูมิในนี้มันก็จะไม่เย็นเกินไปนะครับ เพราะจะไม่มีซี่กรง ทำให้อากาศเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ <coughs> ส่วนอย่างที่สองก็คือขี้เลื่อย ขี้เลื่อยนะครับ ก็จะเป็น เอาไว้สำหรับรองในกล่อง
叮叮叮。
ก็จะสะดวก เนื่องจากขี้เลื่อยมันก็จะสามารถ อยู่ได้ประมาณสัก 5-7 วัน แล้วค่อยเปลี่ยนทีหนึ่ง เอาไว้รองขี้นะครับ กรณีที่นกเวลากิน แล้วมีการขับถ่ายออกมา ตัวนี้ก็จะ ช่วย ร่นเวลาในการทำความสะอาด ในกล่องได้นะครับ ขี้เลื่อยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนต่อมาก็จะเป็นหลอดไฟ หลอดไฟตัวนี้จะเป็นหลอดที่ให้ความร้อนนะครับ ไม่มีแสงสว่าง เพราะถ้ามีแสงสว่างมันก็จะรบกวนการนอนของนกนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดที่ให้ความร้อนก็จะใช้อยู่ที่ 50 วัตต์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหนาวมากๆก็อยู่ที่ประมาณสัก 70 วัตต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดเซรามิก ดังนั้นขั้วของเขาเวลาใส่ก็จะเป็นขั้วเซรามิกด้วย เพราะไม่งั้นก็มันจะร้อนไปแล้วอาจจะทำให้ขั้วละลายได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดเซรามิก ก็คือมีแต่ความร้อนนะครับ ไม่มีแสงสว่าง นะครับ ตัวนี้เหมาะในช่วงที่อากาศเย็นๆเหมือนช่วงนี้นะครับ ก็คือเอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็เวลา เราใช้หลอดไฟเนี่ย ดังนั้นเวลาใช้หลอดไฟเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ให้นกหลบนะครับ สมมุติว่าเรามีกล่องอยู่แล้วเรามีนก เราก็จะต้อง หันมาทางหนึ่งเพื่อ ให้นก ถ้าเวลานกหนาวเนี่ยนกเขาก็จะเดินมา ถ้าร้อนไปนกเขาก็จะเดินมา บางคนไปส่องเงี้ย ไม่ได้นะครับ เพราะนกจะไม่มีที่หลบ ว่า เวลาหนาวเวลาร้อนยังไงเขาจะไม่มีที่หลบเลยนะฮะกล่องในนี้ก็จะร้อนตลอด ดังนั้นเวลาเราเสียบหรือว่าไว้ไฟเนี่ยให้ไว้อยู่ที่มุมหนึ่งของกล่องนะครับ เวลานกเขาหนาวเนี่ยเขาก็จะเดินมานะครับเขาก็จะเดินมา เสร็จแล้วถ้าเขาร้อนเกินไปเขาก็จะเดินออกดังนั้นเวลาเราใช้หลอดไฟเนี่ยพยายามอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เพื่อให้ นกสามารถหลบหลีกได้นะครับ ดังนั้นใครที่ใช้หลอดไฟประเภทนี้อยู่ก็ ควรใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียในตัวนก อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องมีก็คือ อาหารลูกป้อน
叮叮叮。
อาหารลูกป้อน ตัวนี้ใช้น้ำร้อนในการชงนะครับ ตัวนี้ใช้ น้ำร้อนในการชง ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว Neo Care ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ แต่ว่า ความมาตรฐานของตัวนก ความมาตรฐานของตัวนก การเลี้ยงนกก็จะมีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไขมันโปรตีนต่างๆ ตัวนี้จะเป็น Neo Care ใช้น้ำร้อนชงแล้วก็รอให้อุ่นๆนะครับ โดยการแตะหลังมือเพื่อ ดูว่ามันร้อนเกินไปไหม เพราะถ้าร้อนเกินไปเนี่ย เวลานกกินเข้าไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้กระเพาะเขาทะลุได้นะครับ ดังนั้นอุ่นๆในที่นี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก38 ไม่เลย 40 นะครับ ก็ประมาณว่าถ้าเราเลี้ยงลูกก็ อุ่นๆหน่อยนะครับ ถ้าเย็นไปนกก็จะไม่กิน พอถ้าไม่กินปุ๊บเนี่ย เราก็เอาแก้วที่เราชงเนี่ยมาไว้ใน ถ้วยน้ำร้อนก็ได้นะครับ เพื่อมันให้เกิดความอุ่นตลอด ดังนั้นเบื้องต้นแล้วถ้าใครอยากเลี้ยงนกแก้ว forpus นะครับ ก็อุปกรณ์เบื้องต้นก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ อยากจะเลี้ยงนกแก้ว forpus หรืออยากจะศึกษาเพิ่มเติม ก็ทักเข้ามาได้ที่เพจ FORPUS&BIRDS STUDIO นะครับ หรือมาที่ร้านได้นะครับ ร้านจะอยู่จตุจักรพลาซ่าโซนดีนะครับ เปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 11:30 นถึง 5 โมงเย็น ถ้าใครสนใจอยากจะมาถามเพิ่มเติมก็เชิญเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา